คุณผู้ชมนะรักของน้องอนันต์คะตอนนี้หนูอยู่ข้างนอกแต่ว่าหนูเห็นที่ตรงนู้น ตรงนู้นก็คือมีคนเยอะมากค่ะตรงนู้นเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปหนูจะดู หนูไม่รู้ไปทางนู้นยังไงค่ะเพราะว่าอยู่ที่นี่สี่สี่ถนนน่ะ สี่ถนนแล้วก็คนเยอะมากค่ะทุกคน ไปได้ โอเคตอนนี้ไปได้ละ หนูจะไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูไปที่ข้างในค่ะ
ฮะ
หนูไปข้างในค่ะ
ฮะ
หนูไปข้างในได้ไหมคะ
ไปทางไหนพี่
ข้างใน
หนูข้างใน หนูไป ไปเดินค่ะ
เขาจะไปเดิน
เดิน เดินได้ครับไปได้ครับ
หนูจ่ายเงินเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่เสียครับ
ทำไมหนูเห็นเงินที่นี่คะ
อ๋อนี่คือค่าจอดรถครับ
ค่าจอดรถโอเคสวัสดีค่ะอันนี้จักรยานเยอะมากค่ะถ้าหนูเจ้าจักรยาน สองวันได้ไหมคะ
สองวัน
อยู่โรงแรมไหนคะ
ไม่ได้เลย
ที่นั้นค่ะ
ขวัญเรือน ใช่ไหม
ชื่อไม่ได้แต่โรงแรมบิ๊กบิ๊ก โรงแรมใหญ่ค่ะ
อ๋อโรงแรมตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ตรงนู้น
อ๋อที่มีบ่อน้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นวันก็จะวันละร้อยแต่เราขอบัตรประชาชน
บัตรประชาชนคืออะไรคะ
ำบัตรประจำตัวมีไหม
ไอดี
ไอ ดี card
อืมหนูวางที่อันนั้นที่โรงแรมแล้ว
มันต้องไม่มันต้องมีตัวไอตัวหลักประกันไหม
ต้องมี ไอ ดี card ไว้ด้วยอ่ะ
โอ้เสียดาย
มีพาสปอร์ตไหมเราจะถ่ายก็ได้พาสปอร์ต
ได้ค่ะหนูมีค่ะ
โอเคถ่ายไป
ลุบ ลุบค่ะหนึ่งวันเท่าไหร่ถ้าหนูเจ้า
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ได้นะคะลูกชั่วโมงยี่สิบ
เดี๋ยวนะรอหนูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอ่าเพราะว่าที่นี่ต้องการนะ บัสบอกของหนูละ ถือจากนี้เจ้าถึงรู้ดี ยอมเวลากลับมาไม่ได้จูเอ้ยจู จะตายเล่นจะลู ลืมตาตื่นมอนจันอีกครั้ง ในบนน้ำแม่ ให้เจอฟัง ให้มือเคยเดิน วันเด็กที่เราคบกัน เสร็จแล้วค่ะตอนนี้หนูกำลังคุย จักรยาน หนูจะเจ้าจักรยานสองวันตอนเย็นวัน ดุงนี้ค่ะ ตอนเย็นดุงนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้
ค่ะ กี่วันคะ
ก็
กำลังคุยกับพี่ ต้อง
สองสองวันนะ
สองวัน ตอนเย็นวันนี้ถึงตอนเย็น
หรือหรือจะเอา
พรุ่งนี้
ชั่วโมงยี่สิบบาทไม่ต้องบัตรใจลูกมาเลย
ถึงวันอาทิตย์หรือจะเอาถึงพรุ่งนี้
วันอาทิตย์วัน
มาเลย
วันที่
สอนกันหรือฟันเดียวลูก
Sunday แล้วคะ
ที่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ถ้ายี่แปดก็สองวัน
ค่ะได้ค่ะ หนูจะเอาอันไหนดี
เอาแบบทรงแบบนี้ไหมหรือจะเอาแบบ
อะไรง่ายสำหรับหนูค่ะ
อ๋อแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้แบบ
หนูกำลังเลิกจักรยาน
แบบใส่กระโปรง
อันนี้แล้วคะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ได้ค่ะพวกพี่ สีดำ เจ้าสีดำหนูจะจ่ายเงินตอนนี้แล้วคะ
ใช่ครับ
ไปจะวางทุกอย่างที่นี่ค่ะ หนูใส่กระบอกหนูกี่ได้ไหมคะ
เอาจักรยานมาขายลูก
อุ้ย ระวังค่ะ หนู ปุ๊บปี้ ยักนิดหน่อยค่ะ นี่ไม่เหมือนจักรยานของหนูค่ะ เดี๋ยวหนูไปแถวๆนี้ก่อนค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งวันค่ะผู้พี่ ระวังนะคะ ผู้พี่ของหนูค่ะ ตอนนี้นะคะผู้พี่หนูได้ขี่จักรยานอยู่ที่ออม เมืองอ่ะอุ้ยเมืองก็รัฐนครราชสีมาค่ะ นี่หนู หนูไปคนเดียวค่ะ หนูขี่จักรยานหนึ่งมือค่ะแต่ว่า น่าจะอันนี้ผิดแล้วเพราะว่าอันนี้ เขาวิ่งค่ะ แต่ว่าหนูขี่ที่นี่ ที่เราถาม สวยมาก นี่ค่ะผู้พี่หนังอนันต์ค่ะ กับจักรยานค่ะน่ากลัวนิดหน่อย แต่ว่าหนูไวได้ค่ะ นี่นี่ มีความสุขมากๆอันนี้ครั้งแรกนะคะผู้พี่หนูจะขี่แล้วนะคะ หนูไม่กลัวค่ะเพราะว่าที่เวียดนามหนูมีจักรยานสีชมพูค่ะ ผู้พี่หนูมีความสุขมากๆว่าน้องนั้นได้ขี่จักรยานขี่เร็วมากค่ะ ขี่หนึ่งมือค่ะหนึ่งมือหนูถือโทรศัพท์หนึ่งมือหนูขี่จักรยาน หนูขี่เร็วได้นะ อันตรายสำหรับหนูนิดหน่อยนะคะ ใครมาที่โคราชอย่าลืมขี่จักรยานที่ สวนน้ำนะคะเมืองโคราชนครราชสีมา และผู้ไปขี่จักรยานกับหนังอนันต์นะคะนี่ แค่หนึ่งมือไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวหลงทางอะไรเลยค่ะ หนูอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าหนูหลงทาง
หลงหลงทางถามถามถามคนแถวเนี้ยจะจะไปทางไหน จะไปทางไหน ถ้าออกออกตรงนี้ ถ้าออกออกนู้นก็ก็ก็ได้
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ว่าจะไปไหน
หนูอยากออก
จะออกไปไหน จะต้องออกไปให้จักรยานเขาใช่ไหม
ไม่หนูเจ้าเขาสองวันค่ะ
อ๋อเช่าก็สองวัน
ค่ะ
แล้วแล้วจะไปทางไหน
หนูจะไปโรงแรมของหนู
จะไปโรงแรมทางไหนล่ะ
หนูไม่รู้ทางไหน
เอาไม่โรงแรมอะไร
โรงแรม
โรงแรมขวนเรือน
ใหญ่มากใหญ่ที่ตรงนู้น
ไม่โรงแรมขวนเรือน
อย่างนี้ค่ะ โรงแรมนี้
นี่ไง ที่เป็นจั่วนะขนเรือนตรงนี้ไงเออ
ขวนเรือน ขวนเรือน
ขนลืน
เออถ้าเป็นจั่วใช่ไหม
ที่ที่มองเห็นที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ต้อง หนูหลงทางแล้ว
นี่ตรงนี้มาจะบอก
ค่ะ ทุกคนจะช่วยหนูค่ะ เพราะว่าหนูหลงทางจริงแล้ว หนูจำทางไม่ได้อยู่ที่เวียดนามหนูก็หลงทางค่ะ
เอาจะไปยิง
หนูจำไม่คนไม่จำทางค่ะ คนจำไม่ได้ค่ะ
อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า
เดิน
ไปเลยค่ะ ตรงอย่างเดียว
เขาบอกว่าหนูไปทางนี้ไม่ได้
ก็วนทางนี้ชิดชิด จะจะวนหรือว่าจะชิด
หนูจะออกไปโรงแรมหนูค่ะ
จะจะออกไปโรงแรมไปฝั่งนี้มา
ค่ะ
ขี่ช้าๆไปเราไปฝั่งนี้นะ ไปฝั่งนี้ โรงแรมจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ที่มองเห็นเนี่ย เห็นไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยโรงแรมจะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เออไปทางนี้ไปช้าๆไปเนี่ย เด้อ
เมื่อกี้เขาด่าหนู
จูงไปเรื่อย
หนูอ่านอย่างนี้กระดานแล้วก็หนูไปใช่ไหมคะ
ๆเออ เออ โอเคจูงไปเลาะขอบไปเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่โรงแรมอยู่ตรงนี้นี่
ค่ะขอบคุณนะคะ หนูไป แล้วหนูจะกลับ ว่า น้องนั้นไม่รู้ทางค่ะจริงๆนะคะ หนูจำทางไม่ได้ค่ะพวกพี่ของหนูโอเคดีแล้วค่ะตอนนี้หนูเห็นเอ่อทางกลับที่พักของหนูแล้วค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะพวกพี่ ดีแล้วมีคนไทยจุยน้องนั้นค่ะตอนนี้น้องนั้นไม่ไหวแล้วค่ะฝากให้ผู้พี่กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบายค่ะ